จำเลขโรมันที่เรียนตอนมหนึ่งได้แล้วบ้าง ใครลืมหมดแล้ว ขอหัวใจหน่อย ใครลืมหมดแล้ว ขอหัวใจหน่อย เอาเกลือให้หัวใจเพิ่มหน่อยแล้ว อ่ะทวนก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเราต้องใส่เลขโรมันต่อท้ายโลหะ ถูกไหม เลขโรมันที่ใส่ใส่ตามอะไรนะคะ จำนวนของไอออน ถูกไหม มันให้ไปกี่อิเล็กตรอนก็ต้องใส่จำนวนเลขโรมันตามนั้นนะ อ่ะ ทบทวนเลขโรมันหน่อยจ้า เลขโรมันจะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ก็ไม่ถึงกับยากนะ แอบมาค่ะ ถ้าฮินดูอาราบิกเป็นเลขหนึ่ง เลขโรมันจะมีหนึ่งขีดค่ะ หนึ่งขีดตัวนี้ก็คือแทนด้วยตัว I โอเคไหมคะ ทีนี้ตัวพิมพ์บางตัวอาจจะเป็นขีดตรงๆ คล้ายๆตัว L โอเคไหม แต่ถ้าจากของเดิมโบราณเลยอ่ะ ก็คือ I ที่มีขีดทั้งข้างบนและข้างล่างแบบนี้นะ สองค่ะ เลขฮินดูอาราบิกมีค่าเท่ากับสอง งั้นเลขโรมันก็คือมีกี่ขีด สองขีด โอเคไหม แต่ที่ถูกต้องที่ตั้งแต่สมัยโบราณเลยก็คือสองขีดเสร็จปุ๊บต้องมีฐานข้างบนกับฐานข้างล่างเหมือนเสาโรมันนะลูก โอเค ต่อไปค่ะ เลขสามของฮินดูอาราบิกมีกี่ขีด สามขีด โอเค แล้วมีฐานข้างบนกับฐานข้างล่าง โอเคไหมคะ ลูกบอก พี่เอฟฐานข้างบนต้องพะเงิบพะเงิบอย่างนั้นไหมไม่ใช่ ขีดให้อย่างนี้นะ โอเคนะคะ เข้าใจยัง แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเสมอกันเปรี้ยก็ได้ โอเคไหม ลูกอาจจะแบบ ห่างกันแบบนี้ก็ได้ เหมือนของเพชรก็ได้ใช่ไหม แบบเฮ้ยลายมือมันจะเหมือนกันทุกคนได้ปะ ก็ไม่ได้ถูกปะอืม ต่อไปค่ะ เลขสี่ค่ะ เลขสี่ เลขสี่ให้ทาย ให้ทายว่ามีสี่ขีดแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ขีดแบบนี้ หรือ หรือ มีขีดอยู่ก่อนหน้า แล้วตามด้วยตัว V อ่า มีขีดอยู่ก่อนหน้า แล้วตามด้วยตัว V รู้ว่าเป็นแบบไหน แบบที่หนึ่งหรือแบบที่สอง
ไอ
เออเก่ง
แบบที่สอง
เก่งมากค่ะ แบบที่สอง เราไม่เอาแบบที่หนึ่งนะ แบบที่หนึ่งนี่ผิดนะคะ เราจะตามด้วยอะไรลูก ตัว V นะคะ อีกทีนะ I แล้วก็ V นะคะ เป็นแบบที่สองนะคะ เก่งมาก หนึ่งขีดแล้วตามด้วย V ตัวนี้มาจากสัญลักษณ์อะไร วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เนื่องจากตัว V คือเลขห้า มี I นำหน้าแสดงว่าลบด้วยหนึ่ง งั้นห้าลบหนึ่งเหลือสี่จริงไหม จริงนะคะ อ่ะทีนี้มีคนถามว่าพี่เอฟถ้าไม่ขีดยาวๆแบบนี้ได้ไหมอ่ะ ก็ได้ถ้ารู้สึกว่ามันไม่สวยโอเคไหมคะขีดให้เฉพาะ I ก็ได้แบบนี้ก็ได้ค่ะไม่ผิดโอเคไหมแต่ถ้าตามหลักจริงๆโรมันจริงๆอะค่ะก็คือ I V แล้วก็ขีดอย่างนี้ โอเคนะโอเคนะคะแต่ถ้าด้วยความที่รู้สึกว่าไม่สวยหรือตัวพิมพ์มันไม่มี นะคะในหนังสือแบบเรียนลูกอาจจะเจอตัว I แล้วก็วรรคตามด้วยตัว V แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปเลขห้าค่ะเลขห้า เลขห้า ห้าก็คือตัว V ค่ะห้าก็คือตัว V นะคะ เลขหกค่ะหกเกิดจากห้าบวกหนึ่งใช่ไหมเด็กๆโอเคเมื่อกี้ถ้า I อยู่ข้างหน้าเป็นลบงั้น I ตามหลังกลายเป็นบวก งั้น V ของเราหนึ่งตัวตามด้วย I หนึ่งตัวก็จะกลายเป็นเลขอะไรลูกเลขหกนะคะที่รักโอเค ต่อไปเลขเจ็ดค่ะเลขเจ็ด เลขเจ็ดก็คือห้าบวกด้วยสองถูกปะคะห้าบวกด้วยสองแล้วก็เลขแปดค่ะก็คือห้าบวกด้วยอะไรคะ สามถูกไหมโอเคแต่เนื่องจากเมื่อกี้กดออกเตตเราใส่ไหมอิเล็กตรอนแปดตัว ไม่ใส่งั้นเลขแปดของเราเลยไม่ได้ใช้นะโอเคนะคะต่อไปค่ะเก้าค่ะเก้า เก้า เก้ามันคือสิบลบหนึ่งใช่ปะ โอเคสิบทีนี้ไอ้เลขสิบอะค่ะเลขสิบอะค่ะไม่ใช่ v สองตัวนะเลขสิบไม่ใช่ห้าบวกห้าได้สิบนะคะ ไม่ใช่ห้าแป๊บนึงค่ะไม่ใช่ห้าบวกห้าได้สิบโอเคไหมสิบคือ แป๊บนึงค่ะ เลขสิบคือตัว x ลูก ตัว x มันเกิดจากอะไรเกิดจาก v บวก v นี่แหละค่ะได้อะไรคะได้สิบโอเคไหมอ่ะแต่ว่าเราจะมาเขียน v บวก v แบบนี้มันสวยไหมกลายเป็น w ไม่สวยใช่ไหมใช่จริงไหมจริง จริงไหมจริงโอเคนะคะ เราก็เลยใช้ตัว x แทนเลขอะไรคะเลขสิบนั่นเองงั้นเก้าอ่ะย้อนกลับมาที่เก้า เก้าคือสิบลบหนึ่งใช่ไหมใช่ถ้ามีเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้ามันคือการลบโอเคนะงั้นเป็นหนึ่งกับ x นะคะ i กับ x ไม่ใช่หนึ่งกับ x พูดผิดหนึ่งขีดกับตัว x เนาะก็คือกลายเป็นเลขเก้าแต่ทีนี้วิชาเคมีของเราใช้แค่ประจุหนึ่งประจุสองประจุสามประจุสี่ประจุห้าประจุหกประจุเจ็ดส่วนแปด เก้า สิบเราได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้นะคะโอเคนะนี่คือเลขโรมันที่คุณครูทบทวนเพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในอะไรคะ ในวงเล็บตามหลังโลหะใช่ไหมในพันธะของสารประกอบไอออนิกใช่ปะโอเค